วิดีโอนี้ใช้โปรแกรม PowerPoint เพียงอย่างเดียวเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาพเคลื่อนไหวที่เห็นอยู่นี้ หรือเสียงที่ได้ยินอยู่นี้ด้วยเช่นกัน ในการกำหนดภาพเคลื่อนไหวนะคะ เราก็จะไปที่ภาพเคลื่อนไหว ไปที่บานหน้าต่างภาพเคลื่อนไหว อ่ะในแต่ละส่วนของการกำหนดภาพเคลื่อนไหวเนี่ย เราเชื่อว่าทุกคนสามารถที่จะกำหนดภาพเคลื่อนไหวเหล่านี้ได้อยู่แล้วนะคะ แต่เทคนิคเวลาที่เราทำภาพเคลื่อนไหวเหล่านี้ให้เป็นวิดีโอเนี่ยนะคะ เราก็จะมีเทคนิคก็คือว่า เราจะกำหนดให้เขามีความต่อเนื่องกันนะคะ จะสังเกตว่าภาพเคลื่อนไหวต่างๆตรงเนี้ยนะคะ เราจะกำหนดให้มีความต่อเนื่องกันโดยที่เราไปกำหนดบริเวณนี้นะคะ อ่ะอย่างชาร์ตนี้เป็นรูปวงกลมรูปนี้นะคะ ของเราจะกำหนดให้เขาเกิดขึ้นพร้อมก่อนหน้านี้ นะคะ เกิดขึ้นพร้อมกับเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ ระยะเวลา ระยะเวลาตรงนี้นะคะ ถ้าเราต้องการให้ รูปนี้นะคะ เกิดขึ้นเร็ว อันนี้เราใช้เป็นวงล้อนะคะ เกิดขึ้นเร็ว ตัวเลขตรงนี้นะคะ ก็จะน้อย แต่ถ้าต้องการให้วงล้อค่อยๆคลี่นะคะ วงล้อค่อยๆคลี่ภาพออกมา ก็จะ ใส่ตัวเลขตรงนี้มากหน่อยนะคะ อันนี้คือระยะเวลาหนึ่งวินาที นะคะ ส่วน Picture ห้าสิบ อันนี้เป็นรูปภาพ รูปภาพเนี่ยก็จะให้เกิดกำหนดให้เป็นหลังก่อนหน้านี้นะคะ หมายความว่าเหตุการณ์ข้างหน้าเกิดขึ้นและสิ้นสุดปุ๊บนะคะ เหตุการณ์ข้างหน้าเกิดขึ้นและสิ้นสุดปุ๊บ เหตุการณ์ถัดไปก็เกิดขึ้นต่อเนื่องกันมาเลยนะคะ อ่ะ โดยที่ถ้าสมมติว่าเราอยากให้เหตุการณ์ที่สามเนี่ยเกิด หลังเหตุการณ์ที่สองสักพักหนึ่งพักระยะเวลาแป๊บหนึ่งเราก็จะใช้การกำหนดหน่วงเวลาตรงนี้นะคะ สามารถหน่วงเวลาได้เห็นไหม ถ้าเรากดหน่วงเวลาตรงนี้ไปมากขึ้นนะคะ ระยะห่างตรงนี้ก็จะเพิ่มมากขึ้น หมายความว่าเหตุการณ์ที่ สองนะคะ เกิดขึ้นไปแล้วเราหน่วงเวลาไว้อีก สองจุดห้าศูนย์ วินาทีจึงจะเกิดเหตุการณ์ที่สามเกิดขึ้นแบบนั้นก็ได้นะคะ นั่นนี่คือเทคนิคของการกำหนดนะคะ ภาพเคลื่อนไหวสำหรับการทำวิดีโอของเราครั้งนี้นะคะ เราก็กำหนดโดยส่วนใหญ่เนี่ยเราจะกำหนดเป็นหลังก่อนหน้านี้หมดเลยนะคะ ตรงนี้ ก็คือเมื่อเหตุการณ์ก่อนหน้าเกิดขึ้นนะคะ เราก็เกิดเหตุการณ์นี้ตามไปในทันทีเลยทั้งหมดเลย ส่วนนะคะ วัตถุบางอันเนาะ อย่างอันเนี้ยนะคะ ตอนที่เราทำเนี่ยมีหลาย layer มากเลยนะคะ ถ้ามีหลาย layer มากเลย ถ้าเราต้องการให้เขาเกิดขึ้นพร้อมกัน นะคะ วัตถุหลายอันเกิดขึ้นพร้อมกัน เราสามารถที่จะไปจัดกลุ่มนะคะ อย่างอันนี้ เราสามารถที่จะไปจัดกลุ่มเห็นไหม นะคะ อันนี้เกิดจากการจัดกลุ่มวัตถุหลายๆอันนะคะ เข้าด้วยกัน พอเราจัดกลุ่มเป็นกลุ่มเดียวกันแล้วนะคะ วัตถุตรงนี้เมื่อเรากำหนดนะคะ เขาก็จะเกิดการเคลื่อนไหวไปทั้งกลุ่มไปพร้อมๆกันเลย อ่ะ ต่อไปในส่วนของเสียงนะคะ แทรก เสียงนะคะ เราสามารถที่จะแทรกเสียงซึ่งอยู่บนเป็นไฟล์เสียงใน พี ซี นะคะ ในคอมพิวเตอร์หรือโหลดมานะคะ อยู่ในคอมพิวเตอร์ก็ได้นะคะ หรือจะบันทึกเสียงลงไปแบบนี้ก็ได้นะคะ เขียนว่าเสียงอะไรกดบันทึก ค่ะ แล้วก็กดตกลงไปนะคะ เอาไฟล์ไปไว้ลากไปไว้ด้านล่าง ก็จะเป็นแบบนี้ในการกำหนด เสียงเมื่อเล่นวิดีโอนะคะ คลิกที่เสียง ไปที่การเล่น ของเราจะกำหนดก็คือเล่นในสไลด์ทั้งหมดนะคะ แต่ว่าซ่อนระหว่างการนำเสนอ หรือว่าถ้าเสียงเนี้ยเป็นเสียงวิดีโอที่เราต้องการเปิดเปิดไปคลอคลอกับวิดีโอเราสามารถที่จะใช้อันนี้ก็ได้นะคะ เล่นแบบเบื้องหลังลองคลิกดูปุ๊บ ถ้าเล่นแบบเบื้องหลังเนี่ย เสียงเนี้ยนะคะจะเล่นไปเรื่อยๆจนหมดแล้วก็วนรอบ ถ้าเกิดว่าวิดีโอวิดีโอยาวกว่าเสียง เสียงก็จะวนรอบไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งวิดีโอจบ แต่ของเราเนี่ย ใช้ระยะเวลาใกล้เคียงกันนะคะ เราก็ใช้แค่เล่นในสไลด์ทั้งหมดก็พอ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะบันทึกวิดีโอเนี้ยนะคะ บันทึกไฟล์นี้อยู่ในรูปของวิดีโอไปที่ไฟล์ค่ะ บันทึกเป็น นะคะ บันทึกเป็น Title YouTube นะคะ เลือกนามสกุล Windows Media Video นะคะ แค่นี้กดบันทึก แค่นี้ก็เรียบร้อยนะคะ เราจะได้วิดีโอที่ทำจาก PowerPoint ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ สวัสดีค่ะ